สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผม ตอนกลางวันนะครับมีลูกค้ามานะครับผมก็เลยขออนุญาต ไลฟ์ให้ฟังหน่อยละกันนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็น ลูกค้าที่ปลูก ถั่ว มันไม่ใช่ถั่วเนาะมันเป็นมะม่วงมะม่วงหิมพานต์นะครับลูกคล้ายๆถั่วนะครับ สำหรับหลายคนที่ปลูกนะครับ การดูแลง่ายมากนะครับปลูกได้ทุกดินเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดินทรายดินร่วนปนทรายดินร่วนปนเหนียวนะครับหรือ จะมีหินนะครับก็ปลูกได้เจริญเติบโตเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาก็ถือว่าย่อมเยานะครับเหมาะสำหรับ คนที่มีที่นะครับแล้วก็ไม่ได้ จะดูแลรักษาเยอะนะครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับเพราะมีลูกค้ามาซื้อปุ๋ยนะครับแล้วก็เขาก็แอบถามกับผมว่าวิธีการที่จะดูแลรักษานะครับต้นมะม่วงหิมพานต์ ทำอย่างไรบ้างตามประสบการณ์ของผมเลยนะครับเพราะว่าที่อำเภอน้ำยืนที่จังหวัดอุบลนะครับก็มีคนปลูกเยอะนะครับ อันดับแรกถ้าเกิดว่าต้นเล็กนะครับ สายพันธุ์ที่นิยมปลูกกันก็น่าจะเป็น พันธุ์จากศรีสะเกษนะครับผลงานวิจัยอยู่ใกล้ๆอุบลนี่เองนะครับ หรือจะเป็นพวกสายพันธุ์ สิริชัย 25 อย่างเงี้ยนะครับหรือจะเป็น อินสมิธอย่างเงี้ยนะครับเป็นลูกใหญ่ๆนะครับปลูกกันเยอะที่เวียดนามนะครับ ก็ปลูกกันแล้วแต่สายพันธุ์เลยแต่ผมมีเคล็ดลับการดูแลรักษา ง่ายๆเลยนะครับสำหรับเกษตรกรที่สำหรับคนปลูกมะม่วงหิมพานต์นะครับถ้าเกิดว่าใบเขายังไม่ชนกันจะไม่ค่อยมีปัญหา เรื่องโรคนะครับส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องหนอนกัดกินใบอย่างเงี้ยใช้กลุ่มถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มอินทรีย์เนาะก็อาจจะเป็นพวก ใช้บาซิลัสนะครับ หรือจะเป็นถ้าเกิดเป็นเพี้ยนะครับเพี้ยแป้งก็มีนะครับก็จะใช้ เมตาไลเซียมนะครับพวกนี้ฉีดพ่นได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มเคมีนะครับก็จะเลือกเป็นกลุ่มอีมาหรือคอฟีนาเฟอร์พวกนี้นะครับหรือจะใช้ร่วมกันกับกลุ่มที่เป็นกลุ่มคุมไข่นะครับอย่างเช่นลูเฟนอลอนพวกนี้ก็ฉีดได้นะครับ แล้วก็พวกด้วงหนวดยาวจะชอบใช้ลำต้นเข้าไปนะครับพวกนี้ป้องกันด้วยวิธีการนะครับมีตาข่ายดักปลานะครับห้อยไว้นะครับจะเป็น original เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดมี เขาเรียกว่ามีน้ำเยิ้มใต้ต้นนะครับเราสามารถจะใช้เหมือนคล้ายๆต้นทุเรียนเลยนะครับใช้ มีดแคะนะครับใช้เหล็กแหลมแคะออกนะครับแล้วก็ป้องกันมอดด้วยนะครับถ้าเกิดว่าแคะออกเสร็จเจอตัวก็ป้องกันมอด นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์อินทรีย์ไม่ได้ปลูกเยอะเป็น เกิน20ไร่นะครับก็ไม่ค่อยน่าจะมีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดมีเพื่อนบ้านปลูกกันเยอะนะครับก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับแต่เคล็ดลับเลย จะได้ผลผลิตเยอะผลผลิตน้อยอยู่ที่นะครับอยู่ที่การถ้าเกิดใบเขาชนกันแล้วนะครับต้องมีการตัดแต่งกิ่งให้โล่งนะครับ แล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าเคยมีการระบาดนะครับดอกเขาจะช้ำๆพวกนี้แอนแทรคโนสลงนะครับโรคแอนแทรคโนสเกิดจากเชื้อรานะครับพี่น้องใช้กลุ่ม ยา ป้องกันเชื้อรานะครับในช่วง ดอกตูมนะครับดอกที่จะไม่บานพ่นเลยนะครับแล้วท่านจะได้ผลผลิตเยอะนี่เป็นเคล็ดลับนะครับเป็นประสบการณ์ตรงเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้พ่นปลูกไว้ก็ไม่ได้พ่นยานะครับพวกนี้เราก็ต้องพ่นอยู่เหนือลมนะครับแล้วก็พ่นโดยเฉพาะช่วงที่ลมสงบนะครับพ่นในช่วงดอกเขาป้องกัน โรคเชื้อราหรือโรค แอนแทรคโนสนะครับถ้าเกิดป้องกันโรคได้นะครับใบเขาชนกันนะครับต้องพ่น แต่ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ต้นเล็กก็ไม่ต้องพ่นนะครับถ้าเกิดไม่มีการระบาดนะครับแต่ถ้าเกิดมีการระบาดต้องระวังนะครับ ก็ต้องพ่นนะครับพ่นแล้วท่านจะได้ผลผลิตเยอะแล้วได้เยอะจริงๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกค้าผมนะครับที่มาซื้อยาไปพ่นนะครับผมก็จะใช้กลุ่มไหนนะครับก็บอกไปเลยในคลิปนะครับอยู่ในภูมิภาคไหนก็หาซื้อได้นะครับในกลุ่ม11นะครับของยาป้องกันโรคพืชอย่างเช่น กลุ่ม ถ้าเกิดว่าพ่นเนาะยาชนิดดูดซึม นะครับเราฉีดพ่นเพราะว่าดอกตูมพ่นเข้าไปข้างในนะครับ พวกนี้ก็สามารถจะพ่นได้นะครับเลือกเป็นกลุ่มยาชนิดดูดซึมนะครับเป็นกลุ่ม11เลือกกลุ่มไหนก็ได้นะครับ ก็สามารถจะพ่นแล้วก็จะได้ผลดีนั่นเองนะครับอย่าลืมสาระเกษตรดีๆแบบนี้นะครับกดติดตามกด Subscribe กดหัวใจเป็นกำลังแรงใจทุกช่องทางออนไลน์เลยนะครับกับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยาผมแสนสบายดีชอปนะครับกับหจก.รวมทรัพย์5ช่วงนี้ อยากทราบเรื่องอะไรของด้านการเกษตรนะครับหรือจะเรื่องอื่นก็ได้นะครับอยากจะทราบก็คอมเมนต์ใต้ วิดีโอผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเป็นไปได้ก็จะมาตอบให้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่วงนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ